สวัสดีค่ะ วันนี้มาดู ผักที่เราหว่านไว้วันก่อนนะคะ งอกแล้วนะ งอกแล้วงอกแล้ว เรดดิสคาบุสีต่างๆ แล้วก็แปลงนี้เป็นหัวไชเท้าใช่ไหมคะ หัวไชเท้ากับกับบีรูทกับอะไรอีกเนาะ กับคาบุ ส่วนแปลงนี้เป็น เป็นผักโขมใช่ไหมคะ เป็นผักโขม แปลงนี้เป็นผักโขมนะ งอกแล้วนะ เล็กๆ งอกเล็กๆ เริ่มพากันงอกแล้ว งอกดีอยู่นะคะเม็ดเนี่ย งอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอัตราการงอกอะ งอกกันเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศในสวนกะเพราก็ยังสวยอยู่นะคะ ยังสวยยังงามมากเลย ยังไม่สลดกลางคืน กลางคืน สิบเจ็ด สิบแปด องศา บางทีก็ สิบห้า องศานะ ยังสวยอยู่ พริกก็พริกก็ <laughs> เหมือนเดิม รอให้มันแดง บวบของเรา บวบของเราได้เก็บแจกเพื่อน ได้ขายบ้างนะคะ เก็บแจกบ้าง เนี่ยผักชีก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแปลงตรงนี้นะ เอาไว้ปลูก ถั่วลันเตากับ ผักชีไทยนะคะ ผักชีไทยเอาไว้กิน เอาไว้กินรากโตๆปีหน้า ผักชีไทยตรงนี้ก็ได้เก็บแล้วนะ ผักชีไทย กับชีลาวในเนี้ยผสมปนเปกันอยู่ เดี๋ยวมาทำแปลงตรงนี้กันนะคะ อุปกรณ์เราพร้อมแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สองแปลง แปลงนี้ <coughs> เอาไว้ปลูกถั่วลันเตา อันนี้ปลูกผักชีนะคะ ผักชีไทย เอ๊ะ ตรงนั้นก็จะเป็นถั่วลันเตาเหมือนกันนะคะ แต่มันมีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์แบนๆกับสายพันธุ์กลมๆอ่ะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ